พ่อจ๋า งูตกขยะขยะทั้งจุกอะไร
ฉกคนเก็บขยะ
ผิด
อืมยอม
ถึกกระปุก ห้าคนเดินดาวถูกอะไร
ฉกปลา
ผิด
ยอม
ชื่อ ถ้าพูดถึงว่าถูกอะไร
ตื่นนอนฉกที่นอน
ผิด
ไอยอมยอม
ถูกใช้
ตอนที่น้ำกรอบไปป้อนนมแพะอะค่ะแพะมันชอบกินไหมคะ
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบอะคะเพราะอะไร
และ และ
มันไม่ได้แวะ
และ
มันไม่ได้แวะอันนั้นมันเสียงร้องมัน รู้ป่ะคะ อ้อมกอดจ๋า
จ้า
วัยรุ่นถ่ายรูปก่อนจัดฟัน แล้วถ่ายรูปหลังจากจัดฟันล่ะคะ หนึ่งสอง โอ้โหหนึ่งสอง มันเสียงชัตเตอร์มันมีน้ำด้วยอ่ะ มันชัตเตอร์มีน้ำด้วยอ่ะเอาไหม หนึ่งสอง ชัตเตอร์มีน้ำ เต็มเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง จับ
อาชี
จับ
มาเดี๋ยวเราตักปี
โลตัสปิดเหรอจับหน้าพ่อดิหน้าพ่อเปียกไหม เปียกอะไรนะพ่อ
ตรงไหน
<laughs> โอเค ไปละบ๊ายบาย โอ้โหพอแล้วไปแล้ว